หมูตัวเองค่ะตรงนี้คือนาโซฟอลินเจียวสวอปตำแหน่งที่เชื้ออยู่เยอะมากที่สุดนะคะดังนั้นอันนี้คือปลายทางใช่ไหมคะตัวไม้สวอปต้องสอดลึกเข้ามาถึงบริเวณนี้อันนี้หนึ่งเรารู้แล้วว่าเรต้องเก็บตรงไหนสองเส้นทางที่ไม้สวอปจะเดินทางเข้าไปถึงตรงนั้นได้คือตรงไหนนะะต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะคะว่าไม้สวอปต้องสอดไปทาง จะอ่าด้านของบริเวณสันจมูกนะคะซึ่งผิดนะคะจริงๆแล้วถามว่ามันมีรูไว้เข้าไหมตอบคือมีค่ะถ้าโพรงจมูกของมนุษย์นะคะจะมีอยู่หลายโพรงนะคะโพรงที่1คือโพรงที่ผิดนะคะก็คือโพรงนี้ค่ะตัวไม้ตะแย่เข้าไปได้แต่ถึงแค่นี้ก็คือจะได้ลูกตาออกมานะคะตรงนี้นะคะจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายที่สุดเพราะ มีเนื้อเยื่อที่เป็นเส้นเลือดฝอ,อยค่อนข้างเยอะนะคะใครเก็บออกมาแล้วมีเลือดปนอาจจะเกิดจักตรงนี้ก็ได้ค่ะทางที่สองค่ะอันนี้คือทางที่ถูกต้องแต่เจ็บนะคะก็คือทางนี้ค่ะเข้าไปแบบน,นี้อ่าก็คือเวลาเวลาเราใส่ไม้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าคนที่จะเข้าไปแบบน,นี้ไม้จะขึ้นไปนี้ค่ะแล้วก็ถึงตรงนี้ซึ่งถามว่าได้เชื้อไหมได้แต่ว่าจะเจ็บมากเพราะว่าทางที่สองเนี่ย มันจะมีเนื้อเยื่ออยู่สองก้อนอยู่บริเวณด้านในนะคะเราจะถูกเสียดสียังไคนที่ถูกเก็บจะรู้สึกแสบนะคะทางที่สามทางที่ถูกต้องที่สุดค่ะคือทางที่ขนานไปกับใบหน้ายาวไปถึงติ่งหูเลยนะคะทีนี้อันนี้แสดงว่าเราต้องการเก็บทางที่สาจะไปยังไงให้ได้ถึงกรงนั้นนะคะกอะ็อุปกรณ์สำคัญค่ะไม้เนโซฟาลิงเจียวสอปอยู่ในรูปแบบของซองที่เตอร์ลนนะคะ ทำการฉีกออกเคค่ะมาถึงอุปกรณ์ที่เราจําเป็นนะคะคือสิ่งนี้ค่ะนาะโซฟเลงเจลสวอปก้านจะมีลักษณะอ่อนนะคะเพื่อที่จะโค้งงอไปกับโครงสร้างของจมูกของเรานะคะทีนี้วิธีการเก็บสิ่งสาคัญค่ะมีสามย่อต้องท่องไว้ค่ะหนึ่งแย่ยกแยงนะคะแย่ยกแยงแย่ yeah, คืออะไรแย่ yeah, คือแย่ไม้นี่ค่ะเข้าในรจจมูกเพียงแค่ครึ่งหัวมาอันนี้คือพอย n ์นะคะน,นี่ก็คือค์เว w o r d สำคัญคือแย่ก็ไปแค่ ครึ่งครึ่งหัวไม้นะคะแย่แล้วก็ยกนะคะแล้วก็แยงเข้าไปอ่ะอย่างไรนะคะเริ่มให้คนไข้นะคะหันด้านข้างนะคะเราคนเก็บนะคะควรอยู่ทางด้านข้างของคนไข้เพราะอะไรคะให้อยู่ทางด้านหน้าปัญหาคือเราจะเผเชิญหน้าครับโดยตรงนะคะแนะนำให้เขารทางด้านข้างคนไข้จากนั้นนะคะให้คนไข้เงยหน้าข,ขึา้นค่ะ45องศานะคะมองขึ้นไปค่ะแล้วให้คนไข้าหายใจเข้า จากนั้นแย่ยกแกว่เอาแล้วนะคะค่ะไปใกล้นะคะแย่ค่ะแย่เข้าไปแค่ครึ่งหัวไม้นะคะอย่างนี้นะค่ะจากนั้นยกไม้ขึ้นค่ะยกไปให้สูงให้สุดนะคะสูงแค่ไหนก็คือเล็งแล้วว่าจะต้องไปถึงบริเวณถึงหูค่ะแล้วก็แก่งเข้าไป<อ>เห็นไหมคะถ้าเรายังหูมันจะลุกมากแล้วก็หมุนไม้ค่ะ5วินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้า เรียบร้อยค่ะถ้าเสร็จเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าเราจะรู้สึกบ้างนะคะแต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะจะลดโอกาสในการเพนลงไปได้แล้วถ้าเก็บถูกเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณหัวไม้นะคะจะมีสิ่งส่งตรวจอาจจะมีสารคัดหลังนะคะเหนียวเนียวอยู่นะัคือถือว่าถูกต้องค่ะ